ไม่เป็นไรอย่าให้อะไรมาฉุดความเซ็งสิ
วันนี้เฟลบ่อยบ่อย
ไม่เป็นไรหรอกสบายสบาย
สบายสบายใช่ไหม
อืม เคยไปเขาเจน้อยไหม
เจ๊น้อยอะไรอ่ะ
อืมรู้จักเปล่า
ไม่นะใครอ่ะเจ๊น้อย
เนี่ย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 เขาเจเดี๋ยวแวะก่อนซ้ายมือซ้ายมือ อันเนี้ยมันเป็นร้านอาหารอันนี้มันเป็นของต้นตระกูลของป้าจางเลยนะ บอกไว้ก่อน
อ้าวเหรอ
ชื่อว่าร้านอาหารเจน้อยใช่ส่วนเห็นปะเขาซ้ายมือสูงๆอ่ะ ชื่อว่าเขาเจน้อยเอาไว้ถ้าพี่ช็อปกับแก๊งมีเวลาบอกว่าจางจางจะพามามันมีเรื่องเล่า
ใช่เหรอ
ใช่จริงๆบอกอันนี้ไม่ได้
มันเป็นเรื่องเล่าแบบไหนอ่ะ เป็นตำนานเล่าขานอะไรเงี้ยเหรอ
คือต้องมา เป็นตำนานเล่าขานเลยจริงๆคือแต่ต้องพามาให้เยอะที่สุด ต้องพามาให้เยอะที่สุดแค่นั้นเอง เพราะว่าเจน้อยจะชอบสิ่งนี้มากถ้าพาคนมาเยอะ
มันเป็นสิ่งไหนอะครับ
ๆบอกตอนนี้ไม่ได้บอกไม่ได้ มันเฮ้ยพูดเราขนลุกมากอะ เฮ้ยขนลุก
เอ้า ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรด้วยเลย
มัน มันน่ากลัวนะไปเถอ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 ะไป เอาไว้พามา
มันมีอะไรอ่ะ
มันเอ้ยนะมัน เอาเหอะเดี๋ยวมันต้องพามา หลอนหมาแถวนี้แล้วหลอนมาก ตรงนั้นมันเป็นโค้งร้อยศพด้วยอะ
คนอย่างช็อปไม่เคยกลัวอะไร
พี่ชอบไม่กลัวผีหรอ
ไม่นะ
ถามจริง
อืมช็อปไม่กลัว
หมูจ่างแต่จ่างกลัวผีมากเลยอะ
ช็อปเป็นคนไม่เคยกลัวไม่เคยกลัว
อะไรอะ
<coughs>
ฮะ อะไรอะ พี่ชอบเมื่อกี้อะไรอะ
ไม่รู้ ฟาลั่น
ใคร
ฟา เฮ้ย
พี่ ฮะ พี่ชอบ
ฟาลั่น ฟาลั่น
ฮะ
ได้ทำอะไรไหมอ่ะ
ทำไมมีเลือดอะ
ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรฟ้าก็อยู่บนรถเนี่ย
พี่ ทำไมมีเลือดติดอะ
ไม่พี่ชน เนี่ยชนใครหรือเปล่า
อุ้ย ไอ้เหี้ย
มีเลือดติดตรงรถกับตรงถนนด้วยอะ พี่ออกไปเถอะหนูพี่เอาไปดูอะแต่เขาไม่เห็นใครเลยนะ
ช็อปจะต้องลงไปดูใต้ท้องรถอะ
พี่มันต้องเป็นเรื่องเขาใจน้อยแน่เลยอ่ะเขากลัว
ฟาท่าน รอยเลือดนี้มาจากไหนอะ
เฮ้ย
แล้วหนูจะรู้ไหมอ่ะหนูนั่งข้างหลังอ่ะ
ส่องใต้รถดิมีอะไรหรือเปล่า ส่องใต้รถดิ
เฮ้ย
ฮะ
ส่องใต้รถดิอุ๊ย
เฮ้ย
พี่ชอบอย่าไปนอนตรงนี้ลุกขึ้นมา
ช็อปกำลังดูใต้รถอยู่ว่ามันมีอะไรแป๊บนึง
อุ้ยเห็นไหม เฮ้ยเจ๊น้อยจะขอโทษว่าจะ
ก็ไม่มีอะไรนี่
พี่กิ้วจะขอโทษจะขอโทษ แบบนี้พี่ต้องรีบพามาให้ด่วนเลยนะรู้เปล่า
น่าจะชนแมวอ่ะ
พี่ชอบจังไม่ได้พูดเล่นนะ ถ้าพี่ว่างตอนไหนพี่รีบติดต่อเขาแล้วพามาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
ต้องเป็นเร็วๆนี้แล้วแหละมันแปลกๆแล้วว่าเออจริงๆช็อปไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยนะจริงๆอ่ะ
ใช่ต้องเป็นเร็วๆนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะ
หนูว่ารีบไปจากตรงนี้เถอะ
หืม
พระจังเคยเฮ้ยขนลุกไปหมดแล้วอ่ะ
มันคืออะไรเจ๊น้อยอ่ะ
หน้ามันต้องบอกทีเดียวบอกตอนนี้ไม่ได้อ่ะ
แล้วมันคืออะไรอ่ะก็พูดมาสิ พูดมาเลย
พูดไม่ได้ไงต้องพามาทุกคน
พูดมาเลยมันคืออะไรช็อปไม่เคยกลัว
พูด ไม่ได้ไงมันพูดตอนนี้
ช็อปไม่เคยกลัวช็อปไม่เชื่อ
พี่
เราไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่า
อย่าไปท้าทาย
ช็อปจะท้าทายมาดิ
อย่าไปท้าทาย
พี่ พี่เขาขอร้องเถอะเราออกไปจากที่ตรงนี้เถอะ
ก็ได้
น่ากลัวใช่ไหม
หมดจะไปก็ไปง่ายจัง
<coughs> เห็นว่าขอไว้ไง
จังกลัว
อุ๊ย
เฮ้ยอีกแล้ว
ไป
คือเห็นเหมือนพี่ท้าทายเขาว่า
อืม พี่พอแล้วไปเถอะ
หนูว่า จะไปไม่ได้แล้วแหละพี่ประจักษ์เราต้องให้พี่ช็อปขอขมาแล้วแหละไม่งั้น มัน
ไม่ขอขมา
พี่ถ้ามันมีอีกรอบคือ มันคือเรื่องจริงแล้วนะ
มันไม่มีแล้วแหละมันอุ๊ย
นั่นนั่น
อื
พี่
ม
หนูบอกแล้ว พี
ไม่
่
อืมไปขอเขามาพูดขอโทษก็ได้ นะขอร้องล่ะ
ถ้า ถ้ามันยังเกิดขึ้นอีกรอบคือรอบนี้
ไม่
ไม่ใช่อีกแล้วอีกแล้ว หรือเปล่า
สัมผัสทำไมรู้สึกมีคนอยู่ข้างๆอ่ะ
พี่หนูขนลุกอ่ะ
ไม่จากรู้สึกเหมือนคนนั่งข้างๆวะ
พี่หนูขนลุก พี่ หนูบอกแล้วกลับไปขอขมาเถอะ มันอาจจะทำให้เราซวยไปกันหมดเลยนะ
ก็ได้
กลับไปใต้สะพานเอ้ย ใต้อุโมงค์ที่เดิม
จริงๆเราพูดลอยๆก็ได้มั้งเราจะไปถึงที่เลยเหรอ
หรือว่ามันต้องมาตรงเลือดอะ
ไม่มันไม่ใช่มันตรงนั้นมันต้องไปตรงเขา
เนี่ย
ไปตรงเขาเจน้อยก่อน
เลือดไม่มีแล้วนะตรงนั้นอะ
เออ พี่เดี๋ยวพี่ไปยืนตรงหน้าเขานะแล้วพี่ก็ไหว้ขอขมาเบื้องต้นไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวประจัง เออเขาน่าจะมีธูปเทียนแถวๆนี้จอดจอดซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเลย ข้ามถนนระวังด้วยนะมันอันตรายอ่ะมันเป็นโค้งร้อยศพมานี่พี่
ต้องทำไงอะ
ไม่คือแค่พี่ไหว้ขอขมาแค่นั้นเองตรงนี้ก็พออันนี้มันเป็นป้ายหลุมศพน่ะ
ว่ายังไงอะ
แค่ไหว้นามัสเตเฉยน่ะไหว้ไปก่อนเถอะแค่แบบผมขอโทษครับที่ผมพูดจาล่วงเกิน แม่เรียกว่าแม่ดีกว่าแม่ของเจน้อยจริงๆเจน้อยอยู่แต่แม่ท่านเสียเนี่ย พี่พูดไปเหอะทั้งพ่อทั้งแม่เลย
ทีละคำพูดดิ
พี่ต้องไหว้ก่อนอันดับแรกอะไห
ก็พูดตามความรู้สึกอะ ใช่
ว้ก่อน
ว่ายังไงอะ
181
ก็ไหว้อะใช้มือพนมอะ นั่นแหละแล้วพี่ก็พูดตามเป็นความรู้สึกเลยที่พี่แบบขอขมาเขาว่าแบบขอขมาโทษแบบ อย่างนั้นน่ะ พี่อย่าไปเหยียบออกมา
ไม่
พี่ออกมาลงมาเดี๋ยวนี้นะ
โอเค
ตรงนั้นมันเป็นหลุมศพ
เอาเหรอ
ใช่ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไอ้เชี่ยเวรละ
ตาย ตายแล้วทำไงดีฟ้า หลุมศพเลยอะ
หนูรู้สึก
สวยพี่คืนนี้คือพี่นอนไม่ได้แน่จ่างบอกเลยพี่นอนไม่ได้
ชอปเปอร์ขอ
เครียดว่ะ
ขมาลาโทษครับ ชอปเปอร์ไม่ได้ตั้งใจครับ แล้วจะ ทำไงต่ออะ ชอปเปอร์ขอให้ พระแม่ อุ้ย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูตกใจ motherfucking ตกใจ motherfucking ตกใจ motherfucking ตกใจ ตกใจจริงไม่ใช่ตัวแสดง motherfucking ตกใจ
ชอบเปิดเพลงเหรอ
ใครเปิด
ไม่ได้เปิด
พี่ชอบไม่เล่นนะจังไม่ตลกนะ
เออ ฮะ
พี่เปิดใช่ไหมเขาไม่ตลกนะ
ไม่ได้เปิด
พี่
เอาไงดีอะ
เราว่าเ
พี่พูดขอขมาหรือยังดีกว่าพูดหรือยัง
ราต้องไปแล้วแหละเอาจริงอะ
ไม่พี่ต้องพูดขอขมาคือเมื่อกี้พี่ขึ้นไปหลุมศพเขาเลย ไปทำให้เสร็จให้เรียบ ยายายาถอยถอยออกมาถอยถอย
ขอขมาลาโทษครับขอขมาลาโทษครับ
ออกมาไกลๆกว่านี้หน่อย
ถอย ถอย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 
กลัวแล้วครับกลัวแล้วครับกลัวแล้วครับ
อ่ะพูดตามมาจากนะ
ผมจะไม่ลองดีแล้วครับผมจะไม่ลองดีแล้วครับ
พูดตามพี่มาจาง
ครับได้
ผมชอปเปอร์
ผมชอปเปอร์
ผมจะไม่ล่วงเกินท่านอีก
ผมจะไม่ล่วงเกินท่านอีก
ผมจะเป็นคนดี
อย่ารีบดิ
ผมจะเป็นคนดี
ผมจะมากวาดขยะที่นี่ทุกวัน
อุ้ย
ผมจะมากวาดขยะ
พี่อย่าเล่น
ที่นี่ทุกวันไม่ได้เล่นมืออยู่นี่จะไปทำอะไรตอนไหนเล่า
เสียงอะไรอ่ะ
หนูกลัว
ไม่รู้
พี่มาจางรีบรีบรีบให้พูดให้จบ
ต่อเลยต่อให้มันจบ
เราจะได้ไปกันสักที
เออ นั่นเสร็จแล้วเออในกีตาซีว่าจะขอโทษนะเดี๋ยวว่าจังจะรีบพามาให้เยอะที่สุดเท่าที่ยายกับตานี่เลยเราขอโทษจริงๆไม่รู้พี่
กูไปแล้วไปแล้วจ้า กูไปแล้วจ้า กูไปแล้วจ้า
พี่ล็อกรถด้วยเหรอ
ไปแล้วจ้า
ไม่ต้องล็อกก็ได้นะจริง
ไปแล้วจ้า เร็ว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  ที่นี่มัน น่ากลัวจริงๆโอ้โห
ไปแล้วจ้า
ที่นี่มันน่ากลัวจริงๆ
เขาบอกแล้วใช่ไหมว่าน่ากลัว
โค้งเจ๊น้อย
เขาคงจะไม่ตามเรามาแล้วแหละ เพราะพี่นั่นขอเอ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำเลยพี่
วิญญาณตัวนี้มันอาฆาตว่ะ
ตอนนี้ไม่ พี่เราไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจคราวเนี้ยเราตรงอย่างเดียว
เราชนอะไร
เขาบอกว่าถ้าเจออะไรระหว่างทางเราไม่ต้อง
อ่ะ
เราห้ามทักเราห้ามทัก
สนใจ ใช่เราห้ามทักเราห้ามทัก
เราพยายามคุยกันเราพยายามเราต้องไป
ใช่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 เราแค่ชนขอนไม้น่ะ
พี่
ขอนไม้เราชนขอนไม้แหละ
เราชนขอนไม้ใช่ใช่ใช่
พี่ขับรถเก่งเหมือนกันนี่
ใช่ใช่ ใช่มันชนขอนไม้ชนขอนไม้เราชนขอนไม้
เราชนขอนไม้ เออ
แถวนี้น่าจะต้องให้กรมอุตุมาดูแล้วแหละคอนไว้
ขอนไม้เยอะมาก
อืม
เออ
ถ้าจะเป็นช่วงหน้าฝนเห็นช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก
อุ้ย เฮ้ยพี่ เมื่อกี้หนูที่
รถใครอะแต่เราไม่ต้องสนใจหรอกรถก็ช่างของรถหรอก
เอ้ยน่ากลัวจริง
คราวนี้เชื่อประจักษ์ ขอนไม้ขอนไม้เออขอนไม้อีกแล้วขอนไม้เยอะจัง
คนมาเยอะอะเดี๋ยวนี้
เปรียบกับพี่เหมือนแค่ขอนไม้ ต่อให้รักเจ้ามากแค่ไหน
โปรดจำไว้
อืม
ยังขอนไม้ยังไม่หมดอีกเหรอ
ฝนตกบ่อย
ๆอุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวนี้ฝนตกบ่อยเอ้ย
พี่
เอ้ยเอ้
พี่ครับ
ชอบ
ยเอ้
เอ้
ย
ย เฮ้ย พี่ตั้งสติพี่ชอบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้
ไม่
หูยเขาจะเอาถึงชีวิตเลยเหรอ รถพังแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เอาไงดีอ่ะ
ตายแล้ว
พี่มีอีก
เรียกรถด่วนเลย
ยังมีอีกคันนึง อุ้มกันมา
มา
มันนั่งได้สองคน
อ๋อ
อุ้มมาอุ้มมา
พี่ตั้งสติ พี่ชอบตั้งสติค่อยๆขับ
ประตูปิดไม่ได้
เอ่อทำไมอะ
ไม่รู้
ขอนไม้มาอีกแล้วอ่ะ อุ้ย
ฮัลโหลพี่รถประจังยุ่งอยู่เดี๋ยวโทรไปนะ โอเค เอ่อ ใจเย็นใจเย็น
ไปต่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะคว่ำ เราต้องหาที่พัก
หาที่พักพี่แถวนี้โรงแรมมันมีตำนานเยอะนะมันไปพักโรงแรมอื่นไหม
พี่
มันก็ไกลมากแล้วนะ
เออไปเอางี้ไปบ้านมาจ่างไหม
ตรงไหนอะ
เอออยู่แถวนี้เดี๋ยว mark ให้
อุ้ย
เราหนีมาแอบใต้นี้ คงรอดแล้วแหละ เราต้องอยู่ในที่แจ้งอ่ะ
เนี่ยบ้านมาจ่างอยู่ที่ mark แถวๆเนี้ย ซอยนี้เหรอพี่
หลังไหนอะ
เออโอเคหลังนี้หลังนี้หลังนี้จอดเลย
ทำไมมันไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะพี่มาจ่าง
อืมมันเป็นบ้านแบบ มือสองอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยพี่
อุ๊ย
อืมมันไม่มีอะไรหรอกมันเป็นบ้านมือสองที่
พี่ แล้วทำไมรถเราขับมายางรั่วแล้วอ่ะดีนะมาถึงบ้านอ่ะ
อาจารย์ตรวจสอบ มาพักก่อนมาพักก่อนไม่มีอะไรหรอก ต่างก็เช่าไว้อ่ะไม่มีอะไรหรอกนะ
ช็อปกลัวนะตอนนี้ช็อปกลัวแล้วอ่ะช่วยกอดช็อปหน่อย
ไหนพี่ชอบ
ช็อปกลัว
แล้วไหนพี่ชอบบอกไม่กลัวไง
กลัวแล้ว
ไหนบอกไม่กลัวไง
ไม่กลัวหรอกวิ่งก่อนเพื่อน
พอมาก่อนบ้านอาจจะรกหน่อยนะ
ไอ้เหี้ยหลอนว่ะ
แต่ว่าคืนนี้ก็นอนที่นี่ไปก่อนก็ได้นะ
เฮ้ย
เอ้ย
พี่
แต่นะนี่
หนูได้ยินเสียงน้ำ
ใครแกล้งกูไอ้เหี้ย
อ๋อ
บ้านพี่มีคนอยู่ไหมอ่ะ
ผีแหละมั้ง
ไม่มีอาจจะเป็นเสียงของ น้ำรั่วน่ะเดี๋ยวเรียกประปามาก็ได้นะน่าจะเป็นน้ำตรงนี้แหละ
สงสัยอยากเล่นนะสงสัยอยากเล่นกับกูนะ
แล้วอันนี้ใครอะคะ คนเนี้ย
เพื่อนเพื่อนทั้งนั้นเลย เดี๋ยวโทรเรียกแป๊บ
อ๋อ
ช็อปขออาบน้ำก่อนห้องน้ำอยู่ไหนอะ
โอเค เอออยู่ เดี๋ยวนะ เอ้ยเสียง
ห้องน้ำอยู่ไหนอะป้าจัง
หา นี่ห้องน้ำเข้าไปอาบน้ำได้เลย
อาบพร้อมกันไหม
จะบ้าเหรอ
อืม มันห้องน้ำมันเล็กอะพี่อาบก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยว
เดี๋ยวจ่างโทรหา ช่างก่อนน่าจะอะไรปิดห้องน้ำด้วยสิ
นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะนะโม
ฮัลโหล
พี
พุทธายะนะโมพุทธายะ
่
ฮัลโหล
มโนพุทธายะ
ช่างเหรอเจ้าคะช่วยมาดูแลเอ้ยไม่ใช่
มโนมโนพุทธายะ
ช่วยมาดูประปาที่ห้อง ซอยแฟลต ตรงริมทะเลหน่อยของป้าจาง
นะโมพุทธายะ
พัดลมมันหมุนเองอะ
เออแล้วก็ช่วยมาดู
อีกเสียงอะไรอะ
ติดต่อไฟฟ้าด้วยแล้วกันนะเจ้าคะ
พี่
โอเคโอเครีบมาเลยนะ
เสียงอะไร
พวกเจ้าเป็นใคร
ฮะ
ข้าไม่ใช่ชอปเปอร์
ไม่
เออ
ไม่ตลกนะคะ หนูไม่ตลกนะ
ข้าคือ ยมทูต
เอ้ย พี่ประจักษ์เห็นมันหนูไหม พี่
พวกเจ้า
พี่ประจักษ์
มีบาป
เห็นเหมือนหนูไหม
พวกเจ้าจงยืนนิ่งๆขึ้นไปนอนบนเตียง
พี่เห็นเหมือนหนูไหม
เห็น
เจ้าจงดู
นะ
นะโมพุทธายะ นอนบนเตียงแล้วพวกเจ้าจะปลอดภัย
ขอนอน นอนแล้วค่ะนอนแล้ว
นอนบนเตียงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนอนแป๊บนึงนะ
นอนบนเตียง
จะ
รู้
นอนแล้ว
แล้วพวก
แล้ว
ค่ะนอนแล้วค่ะ
เจ้า จะปลอดภัย
นอนแล้วค่ะ อย่าทำอะไรพวกเราเลย
กลัวแล้ว เรา
พวกเจ้า
ตามวิญญาณเราไปเหรอ
ไปลบหลู่ข้า ข้าจึงตามมาลาวีเจ้า
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พวกเจ้านั้น
ใช่
ไม่ยอมถวายสิ่งที่ข้าต้องการ ข้าคือผีนางรำ
ฮะ ฮะ แล้วคุณต้องการอะไร คุณตามมาที่บ้านทำไม
ข้าจะยืมร่างเจ้าชอปเปอร์
ท่านผี
ทำการเสกสุมศพ กับพวกเจ้า
อะไรนะคะ
ถ้าพวกเจ้าไม่อยากมีอันเป็นไป
ต้องทำอะไรนะ
มีทางแก้ไหม
มี พวกเจ้าต้องบนบานศาลกล่าว
ทำไม
ปิดซาวเถอะนายกไอ้เหี้ยนายกปิดซาวก่อนปิดซาวก่อนนายก
ได้ค่ะบอกมาเลยบอกมาเลยใช้เงินกี่ล้าน
ขอเปลี่ยนซาวได้ไหม
ไปก่อนไปก่อน
ข้า
มีวิทยุด้วย
มีนามว่า
แล้ว พี่ชอปเปอร์เขาจะไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะท่านยืมร่างเขาแบบนี้
ข้า มีนามว่า
ป้า
ควายธนู
ควาย ธนู
ป้าน้อยโค้งร้อยศพส่งข้ามาเข้าสิงร่างของชอปเปอร์
เพื่ออะไรอ่ะ
เปิดเพลงแป๊บไอสัตว์ได้เวลาละช็อป
โค้งนั่นไงพี่ที่รถเราคว่ำอ่ะ
มึงได้เวลาแล้วไอช็อป
น่าจะเป็นโค้งนั้นแน่ๆ
มึงได้เวลาแจ้งเกิดแล้วช็อปเร็ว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 ไอชอปเปอร์เร็วเร็วเร็วช็อป
เออพวกควายธนูมันจะคุ้มครองอ่ะ แสดงว่าเนี่ย
แล้วทำไมเขามาหาเรื่องเราอ่ะ
ก็ชอปเปอร์อะอวดดีอ่ะ เป็นอย่างนั้นอ่ะเขาก็ต้องเอาชีวิตพี่ชอปไปแน่ๆเลยอ่ะเราทำไงดีอ่ะ
หนูมีอาคมอันนึงอ่ะ
ไหนลองทำสิ
หนูพอจะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะอันตรายถึงพี่ช็อปไหมอ่ะแต่มันก็ต้องลองไหม
ทำอะไรอ่ะ
หนูมีของที่เสกมาอยู่อ่ะที่ พ่อ เขาส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นน่ะ
เราอย่าเสียงสั่นสิ
หนูกลัว
ไหนไหนลองสิลองก็ได้นะ
พี่มันเหมือนมีใครมาอยู่ตรงขาหนูก็ไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอ
เฮ้ยหนูขยับมาใกล้พี่ได้อะ เอาไงอะถ้ามันไม่ได้ผลเราอาจ จะซวยเลยนะ
ลองดูลองดู ต่างกลัวไปหมดแล้วอะ
เพลงไม่เป็นใจเลยเฮีย
มัน
เพลงไม่เป็นใจเลยเพลงไม่เป็นใจเลย
เอาสิต่างไม่มีอะไรเลย เอาเลยเฮ้ย เฮ้ย
มัน
แกอย่าคิดจะลองของ
ไม่ได้อะพี่
นะโมพุทธายะ ข้ามองพวกเจ้าอยู่พวกเจ้าอย่าคิดจะลองของ
เขา
เพลงไม่เป็นใจเลยเพลงไม่เป็นใจเลย
เขา
เพลงอะเพลงอะ
ฟ้า
เขาแข็งแกร่งกว่าหนูอะ
เจ้าเรียนคาถามาจากที่ใด
เออ เพลง
เฮ้ย
เขาหายไปแล้วอะ
ข้าอยู่ที่นี่แหละ
อุ้ย
ฟ้า
พี่มีเบอร์หมอผีสักคนไหม
ไม่มีเอ้ย เราทำไงดีอะที่นี่
<laughs>
น่ากลัวจังเลย คุณ
เออ
คุณ
เออ
เจ้าอย่าลิอาจจะสู้กับข้า
คุณต้องการอะไรพูดมาเลย คุณบอกมาดีกว่าคุณต้องการอะไร
ข้าไม่ต้องการอะไร เฮ้ย นะโมพุทธายะ ไอ้เหี้ยมึงก็ตายเลยสัตว์ เจ้าอย่าเล่นของแข็งเจ้าอย่าเล่นของแข็งกับข้าไม่งั้นชีวิตเจ้าจะหาไม่
เข้ามาเร็ว
ฮึฮ่าฮ่าฮ่า
พี่
ฮัลโหล
อยู่ไหนอะ
ทำธุระอยู่อะว่าไง
มีเรื่องให้ช่วยหน่อยอะ
เรื่องอะไรอะ
ตอนนี้อยู่ไหนส่งโลมาหน่อย
เออ มีอะไรอะว่ามาดิว่ามา
มีเรื่องให้ช่วยจริงจังซีเรียสส่งโลมาทำไมอยู่กับสาวเหรอ
เปล่ามีเรื่องอะไรอ่ะ
เออเปล่าเปล่าก็ส่งโลมา
ฮะ
ถ้าเปล่าก็ส่งโลมามีเรื่องให้ช่วยหน่อย
เออมีอะไรอ่ะเบล
อ้าวก็บอกว่าเดี๋ยวส่งโลมาเดี๋ยวไปถึงแล้วบอก
ได้เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดก็ได้ โอเคไหม
อ้าว อ้าวแล้วตอนนี้อยู่กับใครอะ
ชอบอยู่กับเพื่อนๆน่ะกำลังเล่นสนุกสนุกกัน
อ๋อเพื่อนเพื่อนที่ชอบให้รู้จักอะนะ
ฮะ
ชอบเพื่อนที่ชอบให้รู้จักที่กะลาดอะนะ
อ่าทำไมหรอ
อ๋อ อ๋อก็คือว่าอยู่กับเพื่อนถูกปะ ว่า
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวชอบไปเดี๋ยวชอบไป
ใช่ใช่
ไว้เจอกันนะ
อ๋อ
เดี๋ยวมีอะไรค่อยว่ากัน
โอเคโอเค
โอเคโอเค ข้าได้สติกลับมาแล้วเป็นไงบ้างเพื่อน
พี่ชอบ
พี่เป็นอะไรเมื่อกี้
ๆอยู่ดีๆช็อปก็ว้าไปอยู่ตรงนู้นน่ะงงเลย
พี่ชอบพี่ชอบช่วยด้วย
เอ้ย
พี่เมื่อกี้พี่
นะโมพุทธายะจงไปจงไปเดี๋ยวนี้ มันไม่มากวนละมันไม่มากวนละ
พี่ พี่ทำไมพี่ได้ยินเสียงเพลงเหมือนพวกหนูไหม
ไม่ได้ยินอ่ะ
พี่มาจากได้ยินเพลงไหมอะ
ได้ยินเอ้า
เอ้า
พี่ชอบ
นายกเล่นใหญ่
ไหนบอกว่ามันไม่มากวนแล้วไง
นายกเล่นใหญ่
เอ้า
ชอบลุกขึ้นมาเรารีบไปกันเถอะ ไปจากที่นี่เถอะ บ้านจากไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ย
สงสัย สงสัยคาถาไม่แข็งพอรีบหนีเถอะ
อุ้มหนูก่อน
จางอย่าลืมฟ้าลั่นดิจาง